สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baroctar ค่ะ วันนี้ค่ะตามสัญญานะคะ หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนต้าไปเห็นโฆษณาของเอ่อ Bobbi Brown นะคะ ว่าเขาจะออกรองพื้นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็คำเคลมคือแบบเวอร์มากนะคะไม่ใช่เวอร์คำว่าเวอร์ของต้าคือหมายความว่าหมายถึงว่าเออตาแตกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะศัพท์ยากไปอีกนะคะงงๆก็คือว่านั่นแหละมันน่าสนใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเคลมมามันแบบอือฮึมากอะเขาบอกว่าเซ็ตตัวได้เองไม่งอแป้งอัดแน่นด้วยคุณค่าบำรุงกันน้ำกันเหงื่อติดทนตลอดวัน แล้วก็ปกป้องผิวต่อเนื่องยาวนานก็ <coughs> เป็นคำเคลมที่เหมาะสำหรับแบบว่ารองพื้นสาวผิวมันมากนะคะ ซึ่งดิฉันเป็นคนผิวมันมากนะคะ ก็เลยคิดว่ามันต้องซื้อมาลองแล้วเว้ยอะไรเงี้ยก็ได้มาแล้วค่ะ นี่เขาบอกว่าเขามี สิบหก เฉดนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้าซื้อที่ Eve and Boy นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ที่อยู่ใน Eve and Boy ก็ไม่ได้เห็นถึง สิบหก เฉดอะหรือว่า สิบหก เฉดมันมันน่าจะมีในเคาน์เตอร์นะต้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าต้าไม่ได้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์แบบในโซนห้างพารากอนหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือซื้อในใน Eve and Boy ต้าเลือกสีเบจมานะคะ เอ็น ศูนย์ สี่ สอง มันค่อนข้างจะตรงกับผิวที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นอีกสีหนึ่งที่ขยับไปอีกหนึ่งสีอะมันเข้มไปมันคือแบบ ivory อะไรสักอย่างไม่รู้นะคะ เออราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วน ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อในอะไรนะโซนแบบ beauty hall อาจจะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปดูกันเอา แต่ว่านิต้าซื้อที่ Bobbi Brown เอ้ยต้าซื้อที่ Eve and Boy พอดี คือไป Eve and Boy พอดีอ่ะ ก็คือขี้เกียจไปแล้วอื่นๆแล้วอ่ะ ก็เลยแบบอ่ะซื้อที่นี่ไปทีเดียวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถามว่าค่าตัวอึบไหมก็คืออึบสำหรับต้านะ เพราะว่าพอแกะออกมามันเป็นหลอดแบบนี้เว้ย คือโดยปกติแล้ว Bobbi Brown มันจะเป็นขวดใช่ไหมขวดก็จะราคาวนๆอยู่ถึงเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้หนีกันมาก แต่พอยก็คือว่าพอมันเป็นหลอดอะคือไม่รู้ว่าปริมาณมันเท่ากันไหมแต่แต่ความรู้สึกแบบอุปทานหมู่คือว่าไอ้เหี้ยเป็นหลอดมันน้อยว่ะเออคิดคิดเองนะไม่รู้นะแต่จริงๆอาจจะเท่ากับขวดก็ได้แต่ราคาก็คือแบบ จึ้งนะคะลองดีกว่า คือเราก็อยากรู้มากว่ามันแบบดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับ Skin Longwear นั่นแหละ แต่ว่าสิ่งนี้มันคือเหมือนแบบทำแตกลายออกมาเพื่อแบบว่าน้ำมันอะไรเงี้ยเอามาดูปัญหาผิวกันก่อนแน่นอนว่าอะไรจ๊ะ รอยสิวก็คงมีอยู่เหมือนเดิม ซึ่งต้าจะเป็นรอยแดงซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะต้าเป็นคนแบบผิวออกแดงๆนิดนึง มีตรงหน้าผากโผล่มาด้วยนะคะ แล้วก็ใต้ตาไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่าใต้จะแบบบวมๆตุยๆ แต่ไม่ค่อยดำนะคะ หลุมสิวมีแน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ มีแน่นอนนะคะ หลุมสิวรูขุมขนมีครบทุกอย่างหน้ามันนะคะ วันนี้สิ่งที่ใช้ตอนเช้าวันนี้ก็คือ Skincare Calorie Serum อันเดียวนะคะ ไม่ได้อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าไปลงหนักเดี๋ยวมันจะกระทบ อันนี้เราจะรีวิวกันไม่รู้เรื่องนะคะต้าไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะควรจะให้ใช้แปรงแบบหมายถึงว่าใช้กับแปรงเบอร์อะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าต้ามี Bobbi Brown ตัวนี้อยู่ที่เป็น Full Coverage Fresh อันนี้นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าใช้ได้ด้วยกันแล้ว work ไหม แต่ว่าก็เลยเตรียมอันนี้ไว้ Moonshot S หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งตาก็ชอบใช้แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะใช้พัฟซึ่งเราจะยืมจุ๊บจาก Tom Ford มาหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อนหลอดไม่ได้มีอะไรนะคะก็หลอดก็ปกติไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสมากมายเอาโฟกัสด้วยจ้าเอออุ๊ยน่ะหลอดปกติเลยไม่ได้มีอะไรที่แบบมากมาย How you like that นี่อ่ะบีบออกมานะคะให้ดูเนื้อคือต้าถามเขาว่า oxidize ไหมถาม บี เอ อ่ะ บี เอ เขาบอกว่ามันไม่ oxidize นะคะแต่สำหรับต้ารู้สึกว่ามันน่าจะ oxidize นิดเดียวจริงๆเพราะว่าตอนที่ทาหลังมือตอนที่อยู่ในร้านอ่ะก็ไม่ได้แบบไม่ได้แรงมากแต่สังเกตดูว่าพอถูไปเรื่อยๆเห็นป่ะมันเข้มขึ้นนิดนึงมันก็ oxidize แหละแต่อาจจะไม่ได้แบบรุนแรงมากสังเกตว่าทาไปแล้วเนื้อแห้งไวมากเห็นป่ะแทบจะไม่มีเงาแบบวุบวับวุบวับเลยอ่ะแบบแห้งไวจริงๆนะคะต้าก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไป work กับฟองน้ำน่าจะไม่ทันมีสิทธิ์ไม่ทันคิดว่าอย่างนั้นแต่ถามว่าเนียนไหมเนียนดูดิแป๊บเดียวเองนะแห้งไปเลยอ่ะแห้งเลยด่านแรกนะสำหรับต้าด่านแรกนะเออได้เพราะว่าคนหน้ามันก็อาจจะต้องการ finish อะไรแบบนี้นะคะใช่ดิฉันก็ต้องการ finish อะไรแบบนี้นะคะเราจะเริ่มจากฝั่งที่ใช้ puff cushion ก่อนแล้วกันนะคะคือฝั่งนี้บีบตรงๆตรงนี้เลยเพราะว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะคะจะไม่มีการมาแต้มห้าจุดอะไรใดๆทั้งนั้นนี่อ่ะดูกันไปชัดๆนะคะอ๋อต้องบอกลืมบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวต้าจะออกไปธุระข้างนอกนะเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกัน คือตั้งแต่ตอนที่ลองหลังมือต้ารู้สึกแล้วว่ามันไม่ได้ปกปิดสูงมากซึ่งก็แอบรู้สึกว่าจริงคือเอาไปเทียบกับตัว Skin Longwear ที่เป็นขวดอะคนละเรื่องในความรู้สึกต้านะแต่มันได้ texture ที่แบบธรรมชาติดีนะคือแบบบางๆแบบแบบแบบไม่เวอร์ Skin Longwear มันอยู่ในโหมดของความแบบว่า full coverage coverage มากๆโดยที่แบบไม่ได้คุมมันสูงเวอร์ขนาดนั้นคือเนื้อจะไม่แห้งเท่านี้ Skin Longwear จะมีความเปียกๆอันนี้ตรงหัวคิ้วนะคะสิวขึ้นตรงไหนไม่ขึ้นขึ้นตรงหัวคิ้วทำไมวะก็ปิดรอยแดงได้ประมาณหนึ่งเนี่ยแห้งไวมากเลยคือมันแห้งแล้วอะดังนั้นถ้าใครแบบเกลี่ยไม่เก่งนี่คือต้องรีบเลยนะปัดตกไปได้เลยสำหรับคนหน้าแห้งนะคะเพราะว่ามันไม่น่าจะรอดจริงๆข้างนึงต้องใช้กันถึงแบบอุ้ยสามบีบทีเดียวเนื้อมันจะออกความแบบน้ำๆอะไม่ครีมครีมอะไม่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  creamy อะหรือว่าจริงๆแล้ว work กับนิ้วอาจจะได้ผลที่ดีวะก็ไม่แน่ใจแต่ไม่อยากนิ้วเปื้อนอะ วันนี้ต้าจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะทุกคนจะได้เห็นว่ามันไม่มีตัวแปรอื่นๆที่มาแบบดูว่าแบบมันปิดหรือไม่ปิดอ๋อมีความแบบไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมแต่ว่าตรงช่วงเนี้ยที่เป็นรอยสิวอะมันแอบมีความแบบแห้งแบบแห้งอะโอเคฝั่งนี้นะคะใช้เป็น puff cushion นะคะมันไม่ได้ดูโป๊ะจนเกินไปมันยังมันมันมีความเป็น matte ที่แบบยังมีความงานผิวอยู่อะเออแต่ว่าอันนี้ถ้าใครชอบความ matte แต่ยังไม่หนาจัดอะไรเงี้ยเออแล้วก็ปกปิดได้ในระดับที่น่าพึงพอใจเลยนะอันนี้อันนี้เป็นเงาตอบหน้านะคะ <laughs> ไม่ต้องสงสัยว่าอะไรบุ๋มๆลงไปมาอีกฝั่งหนึ่งแปรงบ้างดีกว่าเราจะลองใช้กับแปรงของ Bobbi Brown ที่เป็น full coverage ของเขาดูนะคะอันนี้คงต้องเทใส่หลังมือแหละเธอฉันว่ามันก็ oxidize เว้ยเพราะหลังมือฉันก็เข้มไปแบบนิดนึงอะแต่ไม่มากแต่ไม่มากนี่ค่ะ พอใช้แป้งอันนี้แล้วมันแบบบางจังวะ บางเหมือนไม่ได้ทาเลยหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนแปรงแปรงพุ่มไม่ work นะคะ ผ่านไป เอาแปรงแบบหัวตัดแบบนี้บ้าง อันนี้ของ Moonshot เฮ้ยแต่รู้สึกได้เลยว่าใช้รองพื้นเปลือง ถ้าไม่ได้ work กับนิ้วนะ ฉันว่าถ้า work กับนิ้วอาจจะไม่เปลืองเท่านี้ หรือว่านี้ลองเอานิ้วทาดูอ่ะนิ้วทาก็ได้ไอ้เหี้ยหลายใจจังอ่าอ่าตรงนี้นี้แบ่งแบ่งพื้นที่ เดี๋ยวตรงนี้จะเอาแปรงทา เดี๋ยวตรงนี้จะเอานิ้วทาแล้วกันนะ เราลองเปลี่ยนมาใช้แปรงหัวตัดดูบ้าง หูคือมันแห้งไวมากอ่ะ มันแบบมันไม่มีเวลามาอ้อยอิงเลยวะหล่อนจะไม่มีการมาแบบว่าบีบแล้วก็คุยไม่มีนะหมดเวลานะจ๊ะบีบแล้วคุยฉันว่าใช้แปรงไม่ work สำหรับฉันนะแปรงไม่ได้แปรงไม่ได้แปรงแปรงไม่รอดไม่รู้ใกล้ๆมันเห็นเปล่าอะมันแบบแปรงไม่ได้เลยอะแปรงแปรงมีความแบบตรงนี้เป็นคราบอะนิดนึงคุณแม่หนูไปไม่ทัน มานิ้วแต่ความร้อนจากนิ้วอาจจะทำให้แบบว่านางดีขึ้นเออรอยแดง นิ้วได้ประมาณหนึ่งจ้ะนิ้วก็มีความใกล้เคียงกับแปรงที่ว่า finish จะค่อนข้างธรรมชาติเห็นปะรอยแดงจากสิวก็ยังคงอยู่ไม่ได้ว่าหายไปที่ใดหายไปไหนคือได้ finish ที่แบบธรรมชาติเกินอะธรรมชาติจนแบบถ้าธรรมชาติอันนี้ไม่ต้องทารองพื้นอะอันนี้ปิดรอบที่สามอะเดี๋ยวทุกคนถามว่าทาต้องแถบๆเนื้อรองพื้นมันแห้งจนไม่สามารถที่จะแบบวนอย่างนี้ได้อะถ้าวนมีสิทธิ์เป็นคราบสูงมากอ่ะตอนนี้ชัดเจนอันนี้ตรงหน้าผากเหลือเดี๋ยวลงเป็นฟองน้ำให้ดูอ่ะครบทุกแบบแล้วตอนนี้ฟองน้ำไม่ได้ชุบน้ำนะคะปรากฏว่าอ๋อ work กับฟองน้ำดีที่สุดทฤษฎีของดิฉันก็คือพังฟองน้ำก็ให้อารมณ์แบบอืมทารองพื้นแล้ว work เหมือนอะ <coughs> ง่ายๆตอนนี้เอาตอนนี้ก่อนเลยนะที่รู้เลยก็คือว่าถ้าอยู่จะเอาแบบปกปิดเลยและเรารู้สึกว่าเสริมประสิทธิภาพของตัวรองพื้นได้ดีแบบ puff cushion คือเป็นเลิศสุดปกปิดจริงดูเหมือนทารองพื้นมาจริงแล้วก็แต่แต่แบบไม่ได้หมายความว่า cakey นะเพียงว่ารู้ว่าแบบมีอะไร cover เอาไว้อะไรเงี้ยแต่ถ้าฝั่งนี้ที่ใช้แปรงสังเกตดูว่ากระใต้ยังอยู่เห็นปะรอยสิวยังเห็นอยู่แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ texture ผิวเราดูแบบเนียนขึ้นแต่อย่างใดรูขุมขนยังเห็นอยู่นะคะตรงนี้อ่ะฝั่งเนี้ยคือใช้แบบใช้แปรงเมื่อกี้เราใช้สองแบบเลยนะทั้งแบบพุ่มกับแบบอัดแข็งอะแบบแล้วก็ตรงกล้องไม่รู้จะเห็นไหมแต่ตรงนี้มีการบริเวณที่แบบเป็นคราบนิดนึงตรงนี้บริเวณนี้ต้าใช้นิ้วในการแบบแปะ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 นะคะก็คือต้อง build layer ขึ้นไปอีกอะเพราะว่ามันยังปิดรอยสิวได้ไม่ดีกับเท่าฝั่งที่เราทาด้วย puff cushion เออด้านบนใช้ฟองน้ำครึ่งนี้นะคะใช้ฟองน้ำมีความรู้สึกใกล้เคียงกับเหมือนเอาแปรงและนิ้วแบบบวกรวมกันอะรอยไอจุดแดงอันนี้ยังอยู่เลยคือคือเหมือนแบบถ้าคุณอยากได้ความธรรมชาติเลยอะนิ้วฟองน้ำแปรงแต่ฉันแอบอยากตัดแปรงออกเพราะฉันรู้สึกว่าใช้แปรงแล้วมันมีความแอบเป็นคราบสูงมากเพราะมันแห้งไวแต่ว่าถ้าอยากดูธรรมชาตินิ้วได้นะคะแต่มันถามว่าแห้งไหมแห้งชิบหายเลยนะตอนเนี้ยแต่ไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบผิวขาดความยืดหยุ่นอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะแต่แบบมัน feeling มันรู้ได้เลยว่ารองพื้นมันแห้งอะโอ้โหพอ work ซ้ำตรงจมูกเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันเป็นแบบมันเป็นแบบคราบอะต้องใช้ความอุ่นจากนิ้วกดจริงๆอุ้ยจมูกแดงงงจมูกแดงเพราะมันไม่ติดป่าวะเนี่ยจมูกคงต้องใช้พัฟ cushion ช่วยแล้วนะท่านผู้ชมแต่อย่างนี้ทำทำให้ฉันแอบเห็นอนาคตเหมือนกันนะว่าข้างที่ใช้แบบอีพวก texture บางๆอะแต่มันช้ากว่าอันนี้แอบเริ่มเริ่มมีเงาเงาจากนั้นนะคะเดี๋ยวฝั่งนี้ต้าจะใช้ cushion ที่เป็นแบบเอ่อ brush แบบเป็นผงผงเป็นแบบเป็นเป็นฝุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวข้างนี้ต้าจะใช้เป็นเอ่อ brush ที่เป็นแบบไม่เชิงครีมอะแต่อันนี้ของแบบปาปอเอ่อเอเปอร์นะคะแบบแบบที่ต้องใช้ cushion ตบอะเออไหนๆก็แบบเหมือนแบบใช้พัฟ cushion ตบก็ใช้ทีเดียวหน้าเดียวอันนี้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ดิฉันน่าจะมีแก้มสองสี มางั้นก็มาลงแป้งกันเดี๋ยวฝั่งนี้จะลงเป็นเอ่อแป้งโปร่งแสงธรรมดาของ Hourglass นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกฝั่งนี้ต้าจะลงเป็นผสมรองพื้นแล้วกันจะได้ดูว่าเวลา texture บวกกับที่มัน cover สูงจะเป็นยังไงแล้วก็ฝั่งนี้ที่ cover สูงแล้วเวลาบวกกับแป้งที่เอ่อเบาลงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นแป้งผสมรองพื้นเซโฟราแล้วกันนะคะเป็นแป้งที่ดีนะที่ฉันชอบเนี่ยนะคะทาด้วยพัฟชิเซโดนะคะชิเซโดนั่นเอง อ๋อปัดแก้มอ๋อลืม ส่วนอื่นนี่ฉันไม่แต่งอะไรแล้วนะคะคิ้วก็ปัดนิดหน่อยพอเพราะว่าขี้เกียจแล้ว เหมือนฝนจะตกอีกแล้วโว้ยหนูมีดั้งแล้วจ้าคุณแม่เห็นแล้วหน่อยขอทาแค่ตรงจมูกกับจะงอยปากพอเนาะเรียบร้อยนะคะวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากพอแค่นี้พอนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้าจะใช้แมสเป็นปากสีดำแล้วกันเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันติดที่แมสเยอะแค่ไหนนั่นเองนะคะจะได้เป็นการพิสูจน์แล้วก็ทดสอบไปด้วยว่าในระหว่างวันที่เราใช้เนี่ยเพราะเราจะถอดแมสออกไม่ได้อยู่แล้วนอกจากกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยเนาะเราจะมาดูว่ามันจะติดแมสไปเท่าไหร่แล้วตรงเนี้ยจะเหลือไหมฝั่งที่เป็น cushion แบบนี้จะเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเหลือไหมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทั้งวันแล้วมันมากขึ้นแค่ไหนคุมมันได้ถึงขนาดที่เคลมไว้หรือเปล่านะมันจะดีจริงไหมกับราคา หนึ่งพันแปดร้อย กับ Bobbi Brown Skin Long Wear อันนี้นะคะแต่ขออย่างแรกขอชื่นชมว่าสีดีมากสี work perfect นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแห้งจริงแห้งจังใครหน้ามันมึง love นะคะไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันดีกว่าตอนนี้ประมาณบ่ายครึ่งแล้วไปจ้ะ
วันนี้นะคะดิฉันจะให้นิยามเป็นว่าวันนี้เป็นวันมหาวิปโยคนะคะลานจอดรถเซ็นทรัลเวิลด์ที่เป็นตึก สามพัน ปิดแล้วทำไมกูต้องมากระเป๋าวันนี้ด้วยอ่ะสรุปให้แบบลูกผีลูกคนนะคะตอนนี้เชื่อไหมตั้งแต่บ่ายสองกว่านี่จะบ่ายสี่ไม่ได้ที่จอดรถเลยคือนี่เราจะขับรถกลับออฟฟิศที่อารีละแล้วก็เดี๋ยวค่อยนั่ง Grab มาที่นี่เชี่ยอะไรวะ ขับรถกลับออฟฟิศแล้วเนี่ยเร็วกว่ากูวนหาที่จอดรถอีก
สรุปนะคะขับกลับมาออฟฟิศสิบกว่านาทีเท่านั้นเฮ้อโคตรจะเสียเวลาเดี๋ยวใส่แมสแมสสะอาดเอี่ยมอ่ะดูเอาไว้แสดง ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจจะได้แบบแวะกินข้าวขากลับนั่งรถไฟฟ้ากลับเฮ้อชีวิต ไป
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทาง คนก็มองว่าไม่ดี
และแล้วก็ถึงเซ็นทรัลเวิลด์สักทีนะคะ นี่กระเป๋าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและแล้วก็จะได้เอาน้องไปใช้งานซ่อมที่โมโมโกะนะจ๊ะ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้
ได้แล้วก็ถึงบ้าน กินข้าวเถอะจ้า ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวไปสรุปทีเดียว แต่ตอนนี้กินก่อน เอาละค่ะ ถึงบ้านถึงช่องแล้วนะคะ หลังจากที่นู่นนี่นั่นเสร็จไปเรียบร้อยในวันนี้ภารกิจอันน่าเบื่อที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบสี่นาทีนะคะ ก็เราเริ่มทากันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงก็ตกประมาณตอนนี้สิบเอ็ดชั่วโมงประมาณนี้เนาะ เอ่อ จะมาสรุปสิบสองชั่วโมงไม่ได้มันน่าจะดึกไปตอนนี้ฉันง่วงมากแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราทาด้วย puff cushion เนาะยังไม่ลืม ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ตรงนี้ทาด้วยแปรง ตรงนี้ทาด้วยนิ้ว แล้วก็ตรงหน้าผากตรงนี้ทาด้วยฟองน้ำนะคะ โดยรวมสำหรับต้าตอนนี้อะต้ารู้สึกว่าแม้ว่าทุกคนจะเห็นว่ามันเงาใช่ไหมซึ่งมันเป็นแบบช่วงมาอารมณ์ T-zone เนี้ยแต่สัมผัสสังเกตว่าตรงด้านข้างที่ไม่ใช่ตรง blush on อะไรเงี้ยมันยังแบบมันยังแห้งอยู่เลยเว้ยมันยังแบบคือวันนี้ต้าไม่ได้เช็ดหน้ามีเผลอเช็ดตรงตรงเนี้ยตรงตรงช่วงร่องจมูกอะตอนที่ไลฟ์ใน TikTok นะคะช่วงประมาณตอน สี่ห้า ทุ่มคือแบบกำลังไลฟ์อยู่แล้วก็เผลอเอานิ้วไปแตะๆสองข้างนะคะแต่นอกนั้นเนี่ยไม่ได้เช็ดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์แมสวันนี้เราใส่แมสใช่ไหมคะมีการถอดออกบ้างเล็กน้อยไม่ได้แบบถอดเข้าถอดออกถี่ขนาดนั้นนะคะก็มีการถอดออกตอนไปลองแว่นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อนี่ดู before เนี่ยก็แน่นอนตามที่เห็นในคลิปว่ามันมันดำๆไม่มีอะไรแต่อันนี้คือด้านในที่เราใส่และอันนี้คือใส่ตั้งแต่แบบก็นานอะตั้งแต่สี่โมงยาวมาจนตอนที่ต้าเดินถึงออฟฟิศก็ประมาณแบบสองทุ่มอะไรเงี้ยใส่ใส่ถอดถอดนะคะซึ่งจะให้ดูว่ามันไม่ได้ติดแมสเยอะขนาดนั้นนะคะในกล้องมันอาจจะดูเหมือนแบบขาวมากเพราะว่ามันก็จะพยายามทำสีดำให้ขาวขึ้นนะคะแต่จะบอกว่ามันติดค่อนข้างน้อยมากจริงๆคืออยากให้เห็นได้ด้วยตาเปล่าคือต้าไม่รู้จะทำไงให้ทุกคนรู้สึกว่ามันมันกล้องอะมันพยายามปรับให้ขาวอะเอออธิบายไม่ถูกรองพื้นติดแมสแบบค่อนข้างน้อยแบบน้อยน้อยน้อยกว่าทุกครั้งที่แบบต้าใช้อื่นๆอะไรเงี้ยขนาดฝั่งนี้เป็นฝั่งแป้งฝุ่นฝั่งนี้เป็นฝั่งแป้งผสมรองพื้นอะมันยังแบบติดน้อยเลยอะแล้วคือมันก็ยังอยู่อะเฮ้ยซึ่งอันนี้ดีนะซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าใครต้องการหารองพื้นที่ติดแมสน้อยๆหน่อยตัว Bobbi Brown อันนี้คือตอบโจทย์อันนี้คือ test ให้ดูเลยว่าเอาแมสสีดำมาใช้เลยจะได้เห็นนะคะว่ามันติดเยอะติดน้อยแค่ไหนถือว่าในเรื่องของความติดทนอ่ะคือทางนางนางทำได้ทำทำได้ดีนะคะแล้วก็ข้อที่สองสำหรับต้าในเรื่องของความปกปิดอะต้าให้
จากสิบนะให้ประมาณสักแปดเพราะว่าในรอยไอ้ที่มันเป็นแบบจัดๆอะอย่างเช่นแบบรอยแดงจัดๆอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยหรือว่าเห็นไหมเห็นไหมรอยสิวอันเนี้ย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 สิวปูดพร้อมจะระเบิดนะคะโดนเจาะแน่นะคะก็คือทำได้ในระดับที่ไม่ได้ถึงขั้น full coverage จนแบบไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยเห็นป่ะไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นแบบจุดแดงๆก็ยังมีอยู่นะคะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ไม่ถึงขั้นแบบหูหายไปเลยดังนั้นก็ถ้าเต็มสิบต้าให้แปดแต่ถ้าใครรอยสิวอะไรน้อยๆหรือว่าไม่ได้แดงจัดมากอะไรเงี้ยอาจจะค่อนข้างปิดได้ดีมากพอสมควรเลยถ้าแบบเป็นคนรอยสิวน้อยๆนะถือว่าเป็นการปกปิดแปดเต็มสิบที่ดีอืมเป็นเป็น finish ที่แบบโอเคนะคะอันดับที่สามเรื่องการควบคุมความมันอย่างที่ต้าบอกว่าตอนนี้ผิวอะยังแห้งอยู่เลยไม่รู้จะได้ยินเสียงบ่ ต้าว่าเขาควบคุมความมันได้ดีใครที่หน้ามันจัดๆต้าว่าอันนี้จะแบบชอบมากแต่ถ้าใครที่ผิวแห้งน่าจะเกลียดเลยเพราะว่ามันแห้งมากจริงๆนะคะมาถึงเรื่องที่สี่เมื่อเช้าที่เราทาไปอ่ะต้ายังแอบกลัวว่าแบบไอ้เหี้ยจะติดทนไหมวะเพราะว่าตอนที่ทามันเริ่มเป็นแบบมีความเป็นคราบตรงจมูกอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าจะเห็นไหมถ้าเราซูมงี้ตรงจมูกก็ยังอยู่ดีอยู่นะไม่แย่แล้วก็ตรงที่เป็นแบบเราคิดว่ามันจะต้องเป็นคราบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ค่อยทำได้ดีเลยอ่ะดีแบบดีดีเลยแบบตอนแรกคิดว่าตอนเช้าไม่รอดแน่ระหว่างวันคือแบบตุยต้องมีหลุดเป็นแหว่งเป็นวงคือไม่แล้วก็ตรงบริเวณดั้งนะคะที่ต้าใส่แว่นวันนี้ต้าใส่แว่นทั้งวันนะคะยังคงสภาพติดทนได้ดีมีไหลออกไปบ้างเพราะว่าดั้งแว่นมันถูไปถูมานะก็ยังอยู่ดีนะคะเรื่องหลุมสิวเราไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่มีรองพื้นใดๆในโลกที่กลบหลุมสิวได้มันคือ texture ผิวคนนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าต้าก็จะมีหลุมสิวที่ชัดเจนอยู่มันก็เป็นเรื่องของกายภาพหนังหน้าของแต่ละคนนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะกลบหลุมสิวนะคะเพราะมันไม่ได้เป็นรองพื้นที่ทำมาเพื่อเติมเต็มแม้ว่าจะมีรองพื้นที่เติมเต็มมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเฮ้ยฉันลืมอีกเรื่องนึงเรื่อง blush on ฝั่งที่ใช้ blush on แบบครีมนะคะกับฝั่งที่ใช้ blush on แบบฝุ่นไม่ต่างกันเลยไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดสรุปองค์รวมเลยอันนี้ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะใครที่เป็นคนหน้ามันจัดๆหรือหน้ามันธรรมดาหรือผิวผสมต้าว่าตั้งแต่หลังผิวผสมขึ้นไปอ่ะคุณสามารถซื้อได้ถ้าใครหน้าแห้งไม่ต้องโยนทิ้งนะสีดีมากเรื่องที่กลัวว่าจะออกซิไดซ์ระหว่างวันอันนี้รอดใครที่มองหารองพื้นที่มี finish ที่บางแต่คุมมันได้ดีและปิดได้ระดับที่ดีแบบไม่ต้องคอนซีลเลอร์ก็ได้อันนี้ตอบโจทย์นะคะมึงซื้อเหอะอันนี้ได้อันนี้ได้เป็นการจ่ายเงิน พันแปดร้อย ที่รู้สึกว่าคุ้มค่าตัวอยู่พอสมควรสำหรับต้านะมาถึงข้อเสียกันบ้างนะคะถ้ามันข้อดีซะทุกอย่างมันก็คงจะเวอร์เกินไปนะคะข้อเสียอย่างแรกที่ต้ารู้สึกได้เลยตั้งแต่ตอนซื้อคือต้ารู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูง หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่เราก็เข้าใจว่าด้วยความมันคือเราซื้อเทคโนโลยีเราซื้อความสวยอะเธอ you know แต่ถ้าถามว่าราคา พันแปดร้อย สำหรับคนคนหนึ่งที่ซื้อรองพื้นไม่บ่อยมันแพงไหมแพงนะคะสำหรับคนที่เขาไม่ได้แบบว่าหนูมีรองพื้นสิบหลอดอะไรเงี้ยคนที่ซื้อรองพื้นบ่อยๆหรือเล่นเครื่องสำอางอยู่แล้วต้ารู้สึกว่าทุกคนอาจจะโอเคแหละสำหรับต้าเออเออโอเคได้ได้ได้แต่ก็ ก็แพงนะมึงอะไรเงี้ยแล้วแต่พิจารณาของแต่ละคนต้าว่าเรื่องเนี้ยเรื่องแพงถูกมันเป็นเรื่องของแต่ละคนว่าคิดยังไงนะคะก็ไปพิจารณากันเอาเองถัดมาเรื่องการใช้งานเอ่อด้วยความมันแห้งไวมากนะคะพอมันแห้งไวมากเนี่ยเราจะต้อง work ลงบนผิวอย่างไวถ้าเป็นตัวใช้ puff cushion ลงอะขนาดใช้ puff cushion ลงไม่โดนนิ้วมือก็ยังต้อง work งานให้ไวแล้วก็ยังต้องใช้หลายบีบมันไม่ได้เหมือนเนื้อครีม Skin Long Wear รุ่นขวดที่แบบเรายังมีเวลา work กับมันได้แบบมีจังหวะเวลานิดนึงอะระวังเรื่องนี้ยากเรื่องนี้นะคะข้อเสียมีประมาณนี้ค่ะนอกนั้นต้ายังไม่ได้เจอข้อเสียที่ที่ไม่ดีเอาเป็นว่าเอนเอียนไปทางดีซะเยอะมากกว่าแล้วก็ถามว่าตรงคำเคลมไหมต้าว่าได้นะใครอยากได้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูอีกทีนะคะต้าก็เป็นตัวแทนสาวผิวมันมีหลุมสิวรอยสิวรอยแดงอะไรมาทำให้ดูนะคะแล้วก็ทำ test ให้ดูในวันนี้หวังว่าทุกคนจะเอาไปนำเอ้ยหวังว่าทุกคนจะนำเอาไปเป็นการตัดสินใจได้นะคะซื้ออะไรเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าหมดนะคะดังนั้นเนี่ยซื้อให้คุ้มให้ใช้ได้นะจ๊ะไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะคะหวังว่าจะชอบการ test อะไรแบบนี้นะจ๊ะ bye
แม้ไม่หล่อ ไม่รวย แต่เราใจ จ้า